คอลัมน์คันปาก โดย ช่างสงสัย หนูหวานเจี๊ยบ มีรูมีหนูเป็นอัตลักษณ์สำคัญของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย อนุทินเคยบอกว่าเป็นคำพูดเล่นๆระหว่างเพื่อนกับผมตั้งแต่เด็ก ผมเป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างหาทางออกให้ตัวเองให้กับเพื่อนฝูงอยู่เสมอ เพื่อนๆจึงแซวตามชื่อเล่นว่า มีรู มีหนู หมายถึงหากมีช่องอะไรก็แล้วแต่ ผมสามารถเล็ดลอดออกมาและแก้ไขอุปสรรคได้ แต่ล่าสุดมีฉายาใหม่คือ หนูหวานเจี๊ยบ หลังเกิดปมร้อน เรื่องนโยบายกัญชา หลังเศรษฐาทวีสินนายก และสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ส่อนำกลับสู่บัญชียาเสพติด ทั้งที่เรื่องกัญชาทางการแพทย์ สุขภาพและเศรษฐกิจ ถูกบรรจุในนโยบายรัฐบาลที่นายกแถลงต่อรัฐสภาแล้วก็ตาม ฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุข ทุกกระทรวง และทุกหน่วยงาน ซึ่งเป็นนกลไกของรัฐบาลต้องมีส่วนร่วมดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลให้บรรลุเป้าหมาย โดยให้สภาผ่านพรบกัญชามา เป็นเครื่องมือทำให้นโยบายรัฐบาลประสบผลสำเร็จ และป้องกันควบคุมลงโทษผู้กระทำความผิด อีกด้านก็มีความพยายามโยงว่า เรื่องนี้จะสร้างความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ แต่อนุทินก็สยบเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องของการทำงานที่ข้อมูลไม่ตรงกัน ไม่ใช่เรื่องการเมือง พร้อมยืนยันผ่านบทสัมภาษณ์พิเศษรายการชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์ ทางไทย พี บี เอส ตอนหนึ่งว่า ไม่ได้มีความขัดแย้งต่อกัน นับแต่ที่ทั้งสองพรรคจับมือร่วมจัดตั้งรัฐบาล และให้ความเห็นชอบนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี มีคนอยากให้ผมและเพื่อไทยไม่รักกัน เป็นไปไม่ได้ ความขัดแย้งจบตั้งแต่จับมือจัดตั้งรัฐบาล และยกมือโหวตให้ท่านเศรษฐา ใครจะไปยกมือให้คนที่เราไม่ชอบ คนที่เราเกลียด ให้มาเป็นเจ้านายเราล่ะ มีคนถาม ทำไมเอาใจนายก ก็เพราะถ้าท่านเศรษฐาอยู่ไม่ได้ อนุทินก็อยู่ไม่ได้ ท่านพ้นนายก ผมก็พ้นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเหมือนกัน คุณลักษณะของผมก็ หนูหวานเจี๊ยบ ไม่ปะทะ ไม่ขัดแย้ง แถมยังสร้างโอกาสและหาทางออกจากปัญหาได้เสมอ นี่คือ character ตามธรรมชาติของอนุทิน